สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามานี่ค่ะ เยี่ยมชมตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดของเรานั่นเองนะคะสำหรับชุดแต่งของแหม่มด้านหน้ามีอะไรบ้างตามแหม่มมาชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวสวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพาลูกค้านะคะ มาเยี่ยมชมค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของเราเลยนะคะ เป็น Wildtrak Bi-Turbo สิบ Auto นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว สี่คูณสี่ สีดำนะคะ มาพร้อมชุดแต่งด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านี้เป็นชุดแต่ง Y นะคะ เป็นชุด Wide Body ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าของแหม่มเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว FORD ฟอนต์ของเรานะคะ เป็นอักษรสีแดงขอบดำนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมไฟ สาม ดวงด้านบนนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แหม่มได้ทำการครอบตัวกันชนด้านหน้าให้นะคะ เป็นชุด Y ค่ะ ตัวนี้นะคะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เราได้มาแล้วนะคะ พร้อมตัวนี้นะคะเป็นชุดอ่าเป็นไฟนะคะ ไฟตัว C นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ของเรานะคะ มาพร้อมตัวที่เป็นชุดครอบของ Y นะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบเรียบค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้เช่นกันค่ะ สำหรับตัวแม็กยางซีรีส์ยางของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กลายออฟโรดนะคะ เป็นโออิซิสนะคะลายดาวขีดเงินนะคะ ตัวนี้นะคะแม็กนะคะเป็นแม็ก all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนของเราเลยนะคะสำหรับแม็กยางของเรานะคะ ส่วนด้านข้างของแหม่มนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เบ้ามือจับสี่ด้านนะคะ ที่แหม่มติดตั้งเพิ่มมาให้ตัวราวหลังคาตัว Wildtrak ตัวนี้มีให้นะคะสำหรับขนาดฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกขนาดและก็เลือกยี่ห้อฟิล์มได้เลยค่ะสำหรับฟิล์มของเรานะคะ มาค่ะแหม่มพาไปชมด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังของแหม่มนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มก็จะใส่เป็นที่ครอบฝาท้ายให้นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ FORD ฟอนต์สีแดงของเรานะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นสีอะไร ส่วนที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้อีกนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอะคริลิกค่ะสีแดงนะคะ ติดเป็น Ranger ให้อีกค่ะ สำหรับชุดแต่งของแหม่มนะคะคันนี้ก็เรียกว่าแต่งเต็มอีกเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้ของแหม่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางติดต่อทางช่องไหนก็ตามนะคะสำหรับคลิปคันนี้นะคะแหม่มก็ยังจัดโปรเหมือนเดิมค่ะ แต่งฟรีให้คุณลูกค้านะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ต้องการติดตามหรือว่า ติดต่อหาแหม่มนะคะ ก็ติดต่อหาแหม่มทางช่องทางที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับแคมเปญของแหม่มนะคะ ลูกค้าทางบ้านนะคะ หรือกำลังชมช่องของแหม่มอยู่นะคะ ต้องการโอนจองนะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คันนี้ชั่วโมงนะ
สวัสดีค่ะ